อันนี้ก็เป็นการเสริมหน้าอกนะครับ เราใช้ เทคนิคของหมอเนี่ยหมอจะถนัดใช้กรวยแบบนี้นะมันก็เป็นกรวยที่ใช้ในการเสริมหน้าอกนะ คือปกติแต่ก่อนเราจะใช้มือหมอเนี่ยยัดซิลิโคนหน้าอกเข้าไปใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีเครื่องทุ่นแรง คือเราใช้ซิลิโคนใส่เข้าไปในกรวยอย่างนี้นะเหมือนกับวิปครีมเนี่ยบีบวิปครีมออกมา เราก็สามารถที่จะส่งผ่านซิลิโคนเต้านมเนี่ยเข้าไปในร่างกายคนไข้ได้ ข้อดีของการใช้กรวยแบบนี้นะคือแผลเล็กลงอย่างแรกเลยนะฮะแผลสั้นลงได้อีกประมาณ2เซนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือซิลิโคนจะไม่ปนเปื้อนอากาศได้มากเท่าเดิมนะปนเปื้อนเลือดน้อยลง ปนเปื้อนฝุ่นจากถุงมือแพทย์เนี่ยน้อยลง เพราะงั้นถ้าการปนเปื้อนมันน้อยลงนะมันจะทำให้โอกาสเกิดผังผืดหดรัดในอนาคต มันก็น้อยตามไปด้วย ซึ่งเป็นข้อสำคัญมากนะครับ ทีนี้ก็มีคนชอบถามบ่อยๆว่าหมอบีบเข้าไปอย่างเงี้ยหมอรู้ได้ไงว่าซิลิโคน มันไม่พลิกมันอยู่ถูกที่ถูกทางนะ คือซิลิโคนเต้านมเนี่ยมันจะมีแป้นอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะเป็นเหมือน mark ให้เรารู้ว่าซิลิโคนมันอยู่ท่าคว่ำหรือท่าหงายเพราะงั้นตอนที่หมอยัดเข้าไปหมอก็แค่จัดตำแหน่งซิลิโคนให้มันคว่ำไว้อย่างนี้ แล้วก็บีบเข้าไปแค่นี้ ยังไงมันเข้าไปอยู่ในท่าคว่ำถูกตำแหน่งแน่นอน มันไม่หงายแน่นอน แล้วนอกจากนั้นคือหมอก็จะใช้เครื่องมือหรือนิ้วหมอก็ได้ คลำเข้าไปหนึ่งทีคลำว่าไอ้แป้นเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง มันไม่ได้หงายขึ้นข้างบน ก็เป็นการเช็ค เป็นการ double check หมอจะรู้ว่าซิลิโคนมันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับเนี่ยนะ